ว้าว นี่มันความจริงหรือความฝัน
ที่เรา
จะได้อยู่คอนโด cozy ใจกลางเมืองแบบนี้ ถ้าคุณกำลังมองหาคอนโดที่รู้สึกเหมือนอยู่บ้านจริงๆ ห้ามเลื่อนผ่านห้องนี้ไปนะคะ คอนโด 1 ห้องนอนขนาด 63 ตารางเมตร ที่แต่งสวยละมุนทุกมุม แค่เปิดประตูเข้ามาก็สัมผัสถึงความสงบ ได้รับแสงธรรมชาติ มีพื้นที่ให้คุณได้เอนหลังจิบกาแฟยามเช้า นั่งทำงานอย่างสงบ หรือแค่นั่งเงียบๆ ก็รู้สึกว่าได้พักจริงๆแล้ว บอกเลยอยู่เองก็หลงรัก ปล่อยเช่าก็คนแย่งเช่ากันแน่นอน และที่สำคัญเดินทางง่ายมาก อยู่ใกล้ MRT ห้วยขวางไม่กี่นาที ใครทำงานในเมืองจะเข้าอโศกรัชดาพระราม 9 ก็สะดวกสุดๆ นี่คือห้องที่ออกแบบมาเพื่อชีวิตคนเมืองที่เหนื่อยกับความเร่งรีบ แล้วอยากกลับมาอยู่ในที่ที่สงบ ค่าตัวน้องเพียง 3.79 ล้านเท่านั้น ตกตารางเมตรละ 60,000 บาท ที่คุณจะได้ห้องสวยใจกลางเมืองหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย หรือจะซื้อลงทุนปล่อยเช่า ยิวประมาณ 7%ต่อปี โอกาสทองของนักลงทุนสายกินยิว
อย่ารอให้ห้องในฝันของคุณถูกคนอื่นจองไปก่อนนะคะ ทักมานัดดูห้องจริงกันได้เลยค่ะ แล้วพบกัน